ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ เราจะตามไปดู หวาย เขาปลูกกันยังไง
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชีค่ะ
ตามไปดูเลยค่ะ
ไปดูนะคะว่าเขาวิธีเขา โอ้เพาะพันธุ์
โอ้
อันนี้มันเป็นอ่าที่เขาเพาะพันธุ์หวาย
นี่ไง นี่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 ย่านี่ เขาเพาะพันธุ์นี่เขาก็
อ๋อ เขาจะทำแบบนี้เนาะเขาจะปิดนี้ไว้
เขาจะทำแบบนี้แล้วก็ นี่เขาจะคุมไว้แบบนี้นะคะ
โอ้
นี่เขาจะคุมไว้
แบบนี้
น่าจะ น่าจะ
อันนี้จะจะพอให้มันออกก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ โอ
แล้วก็คือแปลงนั้นก็คือ
้ นี่นี่นี่ น่าจะเพาะตรงที่เหมือนเหมือนตัวสีเขียวๆเห็นไหม เขียวอ่อน
อ๋อ
แล้วก็พอเม็ดมันงอกออกมาเราค่อยเอาถุงนี้ออก
โอ
ค่อยเอาที่คุมนี้ออก
้
โอ้โหนี่คือแปลงแปลงเพาะพันธุ์จริงๆนะคะ
อืมวิธีการ แปลงเพาะพันธุ์หวายนะคะ
เดี๋ยวเราจะตามไปดูค่ะว่า สวนหวายของที่นี่ จะใหญ่โตแค่ไหนนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ โอ้โห
ตามมาค่ะตามมาตามมา
โอ้โห สวนเยอะเยอะเยอะมาก
พื้นที่นะคะพื้น
ๆ วันนี้วันนี้บรรยากาศนะคะ เหมือนฝนจะตกไม่เหมือนเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้มาเกณฑ์น้าต่ายขึ้นเลย กลับถึงบ้านกินยาปุ๊บเลย
อ๋อเขาจะปลูกถี่แบบนี้เลยนะตาย
ใช่ใช่เขาจะปลูกทีที แต่เว้นน่าจะหญ้าน่าเขาน่าจะเว้นระยะห่าง เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ
เว้นระยะห่างเมตรเมตรครึ่ง
น่าจะประมาณนี้ แต่มีช่องให้เดิน
เขาจะไม่ให้มันออกไอ หน่อ
ใช่ นี่นะคะ
โอ้หวาย
โอ้โห นี่แสดงว่า แสดงว่าแบบนี้คือ แบบนี้เขาจะเอาเอาเก็บไว้ทำต้นพันธุ์นะคะ
จะเอาเม็ด
เลือกต้นที่ใหญ่
เบอร์โทรกับเพจเดี๋ยวนะแต่
เลือกต้นที่ใหญ่นะคะ แล้วก็
โอ
สมบูรณ์นะคะนี่จะเป็น
้สมบูรณ์
จะเป็นช่อเมล็ดนะคะ
ต้นพันธุ์ เป็นพันธุ์
ช่อหมากหวายน่ะนะ มันก็เป็นเริ่มเริ่มสิเป็นน้อยๆ
อันนี้ก็คือ
นี่เริ่มจะเป็นเล็กๆนะคะ อัน ไปบุกเขาไปเบิ้งบานนี่ อันน้ำหวายสีสอดเกือบข่อยบ่น้อมือนี่
แต่ว่ามือไหวสิเกาะเจ้า
เนาะ ข่อยก็ว่าอยู่
ใช่
ป๊าด
ตามดูไปดูกัน
ดูนะคะดูนะคะหน่อมาก เป็นหน่อที่ใหญ่มากนะคะ
เขาจะปลูกมะมะหมากน้อยหนาเนาะน้อย
นี่ นี่ จ้า เอาเอาอยู่เอาอยู่วันนี้ ป้า หน่อใหญ่มากนะคะทุกคน เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะโอ้นี่ไงนี่ไง หมากหวาย หมากหวายนะคะนี่ถ้าใครไม่เคยเห็นนะคะอันนี้คือเขาจะเอาไว้เก็บไว้ทำต้นพันธุ์นะคะ เก็บไว้ทำทำต้นพันธุ์แล้วก็ เขาจะปลูกน้อยหนานะคะ สวนนี้คือคือได้ทุกอย่างนะคะเขาจะปลูกน้อยหนาไว้ ไว้เป็นสว่างนะคะ มันบ่หงำ เพิ่นว่านั่น บ่มีอีหยังหงำอีหยังเลยปลูกปลูกเข้าไปเลยจ้ะ นี่ มีน้อยหนา โอ้ยขอยทายนี่ก็จะแม่นย้อนแสงเลยนี่บ่งามบ่งาม โอ้ยก็จะแม่นมาเลาะนี่ก็จะแม่นบักเขียบก็บ่สุกบ่เนาะบ่แม่นเจ้าของสวนเพิ่นเลาะตลอดบ่บักเขียบนี่ อันอันอันลองบีบบีบเบิ่งก่อนเด้อ บางที่มีมีบักเขียบสุก
เขียนเขียนสัมภาษณ์เสียมก่อน โอ้เสียม
เสียมมีเฮ็ดจากไอ้ผาน
โอ้ บ่สัมผัสใกล้ดอกย่านติดเหลือง
ผานรถเดินตามครับผานรถคูโบต้าครับมันยังสิได้
อ๋อ
เข้าเนาะ
ครับเขาแล้วก็
ถ้าเป็นผานยันมาบ่ได้เลย
ครับกับความเออกับกับความหนากันตรงได้นะ
<laughs> หยอกหยอกนะคะหยอกเพิ่น
ไอ้เพิ่นยางไอ้เพิ่นยางมันสิเหยียบน้ำ
หยอกเพิ่นหยอกเพิ่น
นี้ น้ำมันก็ได้ขายด้วยนี่
ใบใบมันนี่คือเขากำลังวิจัย
กิโล
เขากำลังวิจัยนะนะแต่ว่า ถ้าผ่านนี้คือจะเอาไปทำกระดาษได้เลย ใบของหวายนะคะ
โอ้ ดีใช่ปะ
ใบหวายนี่คือจะเอาไปทำเขากำลังวิจัยอยู่นะตอนนี้
เบิ่งเนี่ย
กระดาษเอาไปทำเอาไปทำปุ๋ยหมัก
โอ้โผดโพดใช่ปะ อีหลี
ขาตัด
เบิ่งนะครับเด้อนี่
คุณน่ะนอ
นอหวายเด้ครับมันเป็นบ่เป็นนอใหม่เด้เนี่ย
เอาไปเฮ็ด
นอใหญ่
หวายนอใหญ่อีหลี
ที่วัตถุก่อน
อืม นอใหญ่มากเลย
เราต้องมาขวาขอความรู้นะคะเพราะว่า
อืม
ท่านเป็นผู้ เรียนมาก่อนศึกษามาก่อนเรานะคะ
อ่า เพิ่นประสบความสำเร็จเลย นี่เขาเขาประสบความสำเร็จแล้ว
อันที่ย่างเลาะไปนี่บ่ได้บ่ได้ย่างเลาะไปอิหยังปานใดดอกอันเลาะเบิ่งบักเขียบสุก เลาะหาบักเขียบสุกได้ยังนี่ นี่ อันเลาะไปเลาะมานี่หาบักเขียบสุกอย่างเดียว นี่
เป็นคอไว้
อันนี้คือ
ไป
ฮะ บาดปะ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 
สองนอ ข้าวแกงสองนอ
เฮาแกงสองเนาะอิ่มเลยเนาะสองพี่น้องเฮา
สามนอ อิ่มเลย อิ่มเลยนี่เพราะว่ายังบ่
บาด
ว่าถ้าถ้ามันขึ้นสูงแล้วก็เป็นพันมัน
ถ้าถ้าถ้ามันขึ้นสูงสูงแล้วนี่เพิ่นสิปล่อยให้เป็นหนามหวายแล้วก็มันสิออกเป็นเม็ดเอาไว้
มานี่มานี่ ตามมาดูตามมาดูนี้ตามมาดูนี้
เอาไว้ทำก้าพันธุ์นะคะ
เบิ่งนี้นี่
ป้าเจ้าไปยืนยืนเฮี้ยงเฮี้ยงกันมาบ่แม่นหวายนี่บ่แม่นซ้ำเจ้าหรอบ่
นอไว้ครับผม นอไหวนอบางใหญ่เลย
อันสังเกตเด้อนอหวายเด้อหันบอกว่านอหวายนอหวาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บ่แม่นนอหยังได้นี่นอหวาย
เอาเอาเอาอะไรมาเทียบเอาแขนตั้งแต่มาเทียบเนี่ย
ใส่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 
แขนคอยเนี่ย มันที่ซ้ำได้เนี่ย
เอาเอาเอาโทรศัพท์จะออกนะเทียบให้เบิ่งแหน่
เนี่ยนี่เรื่องไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป
ขอได้มาอยู่มองินี้
ด
น้าต่ายสิน้าต่ายก็ต้องจับกล้องให้น้าแต่สิ
นี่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 เทียบเทียบเทียบแขนคอยเนี่ย
โอ้โห
อู้ใหญ่มาก
หน่อใหญ่มากนะคะทุกคน
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวออนซ่อนออนซ่อนไว้
หวายเขา
อันนี้คือมันอ่อนหรือแก่อะมันทำไมใหญ่จัง
อันนี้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 เขาเอาเอาไปทำเป็นพันธุ์แล้วนี่
ทำเป็นพันถ้าถ้าเอาไปทำกับข้าวก็ได้
เอาไปทำเป็นพันธุ์แล้วแต่ว่า
ถ้า
เขาเขาทำครบวงจรมีทั้งเพาะด้วยมีทั้งเพาะเพาะเพาะเมล็ดด้วยเพาะเมล็ดด้วย
ครบครบวงจร ถ้าถ้าจากจะเอาไปทำกับข้าวก็ได้นะน้องนิวแต่ว่ามันต้องตัดสูงตัดสูงแล้วมันส่วนนี้คือ
อืม
อืม
จะได้ทิ้งตัดประมาณนี้มันจะเป็นหน่ออ่อน
พอมันสูงขึ้นเกินไปแล้วใช่ไหม
ๆใช่ใช่มันสูงเกินไปแล้วน้องนิวเดินมาหรือยังทางนี้
อื ม เดินไปเบิ่งหมากมาแล้วนะคะ
อ๋อแสดงว่าเราต้องไปซอยใหม่
ใช่ต้องไปสวนใหม่เพื่อหาหมากเขียบมันจะเหลือไหมเนี่ย
เพื่อหามาเขียบ
วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า
สงสัยอันพระเจ้าอันย่าง
ฝนจะตกข้ามเฮาบ่
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปเดินหามะเขียบสุก อันนี้
สรุปแล้ว
นู่นย่าอาชีอยู่นู่นนะคะ
กำลังอันปรึกษาเสียบอยู่นะคะ
ย่าอาชีน่ะปรึกษาเสียมนะคะเพราะอยากได้เสียมแบบไหนนะคะ
อู้มีไอ้ต้นมะระด้วย
มีครบ ครบวงจร
ที่มัน
ถ้าบ่ขี้ข้านบ่ได้ซื้อเลยกับเขานี่
เอาย่าย่าที่ ย่าที่จะอุดหนุนใช่ไหม
คอยสิซื้อไว้คอยจะเอาน้อไว้ไง
สงสัยบ่ได้ไปซื้อไว้พุ่น
ยืนเลือกเอาเลย
พุ่นนะพุ่นนะเจ้าของสวนเพิ่นอยู่พุ่นเด้อเด้อเจ้าของสวนเพิ่น
อุ้ยน้ำหวายก็ส่งข่อยเว้ย
พ่อแกอยู่พุ่นเด้อ
ฮะต้นนี้ก็บ่สุกเว้ยเนาะ
หามาเทียบใหญ่ให้ก่อนมาสั่นวะ
ต้นนี้ก็บ่สุกต้นนี้ก็บ่สุก
นี่
ต้นนี้ก็บ่สุกต้นนี้ก็บ่สุกบ่แม่นสิได้ซื้ออันเมื่อปลูกกินเองหรอบ่บาดนี่
นี่ แต่ชอบชอบมาเที่ยวสวนแบบนี้นะครับ อ่ามาเที่ยวแล้วก็เอาไปทำทำอยู่ในสวนของตัวเอง
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะตอนนี้
ก็น่าจะประมาณ
เราจะลุยหาน้อยนาก่อนนะคะหาบะเขียบสุกก่อนเลาะต้นใดก็ยังบ่ทันสุก
พอเดินได้
บานนี้ขอสิไปเลาะหา
ใบ
อันอันจบเจือได้ได้บานนี้ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ